สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pakwalanit's me นะคะ วันนี้ดิมจะบอกว่าดิมเลือก location ผิดไปนิดนึง เพราะว่าอันนี้นะคะจะแบบ มี tram นะ tram จะวิ่งอยู่ตรงนี้ข้างๆดิมตลอดเลยนะคะ แล้วก็รถนะคะมันเป็นสี่แยกทุกคน รถก็คือเยอะมาก ทีนี้ อันนี้ดิมเลือก location เป็นร้านข้างนอกใช่ไหมคะ ร้านนี้ที่ดิมมานะคะ ชื่อ at some Brie หรือเปล่าดิมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีคำว่า ground นะ วันนี้ดิมสั่งเป็นแบบว่า flat white นะคะ แล้วก็ soy milk อร่อยมาก คือตอนแรกอะดิมอะลอง soy milk ใช่ไหม แล้วรสชาติมันอร่อยมากเลย ดิมก็เลยแบบติดใจ soy milk เลยค่ะ แล้วก็ต้องเป็น soy milk กล่องเหลืองด้วยนะทุกคน คือดีมาก ตั้งแต่ดิมย้ายคลาสนะคะ มาเรียนช่วงเย็นใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนเช้าอะดิมก็จะไม่ได้ออกจากบ้านไวแหละ ดิมก็ไม่ค่อยได้กินกาแฟแบบนี้เลยกาแฟร้อนเนาะ แล้วรู้สึกว่าการกินกาแฟที่ดีที่สุดก็คือการกินช่วงเช้าอะค่ะ เพราะว่าพอเรากินเสร็จปุ๊บมันจะทำให้เราตื่นเนาะ แต่ว่าดิมจะได้กินช่วงที่ดิมไปทำงานตอนเช้าประมาณจันทร์ถึงพุธอะไรอย่างเงี้ย วันอื่นก็จะไม่ได้กินแหละ วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เลยลองมาทานร้านนี้ดูเพราะว่าเห็นตลอดเลยนั่ง tram ก็ผ่านตลอดก็เลยแวะมาลองทาน แถวนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ช่วงไหน แต่ว่าอยู่ทางเอเซนดอนนะคะ แต่ว่ามันก็จะไกลจากเมืองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆกาแฟในเมืองก็เยอะนะ ก็กินกาแฟในเมืองก็ได้ ถ้าดิมเข้าเมืองตอนเช้าๆเงี้ยดิมก็จะไปกินกาแฟในเมือง มาค่ะ มา พูดถึงคอนเทนต์ครั้งก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าดีมาอัพไปนะคะ เรื่องที่แบบอัปเดตชีวิต 3 เดือนในออสเตรเลียเนาะ ก็มีคำถามหนึ่งนะคะที่ เพื่อนๆเขาพิมพ์มาในข้างล่าง YouTube นะ ก็คือคำถามนี้เลย เดี๋ยวดิมแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ งานที่ Melbourne เยอะไหมคะ หางานยากไหมสำหรับคนพอได้ภาษา อันนี้ดิมก็ต้องถามก่อนว่าพอได้ภาษาได้ประมาณไหน ถ้าได้แบบเอาดิมเอาเป็น Ielts เนาะกันเนาะ Ielts ranking ใช่ไหมคะ Ielts score ถ้าประมาณ 5.5 ก็คือสื่อสารได้ค่อนข้างโอเคเนาะ สื่อสารได้แบบบอกทางได้ discuss บางอย่างได้ แล้วก็แบบเรียนรู้ในเรื่องของ academic ได้เยอะขึ้นอะอย่างของดีมอะดิมสอบครั้งแรก Ielts ดิมได้แค่ 4.5 เองนะทุกคนก่อนที่ดิมจะมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยังมีแบบ ความขาดอะก็คือ 4.5 เวลาเขาเขียนไว้อธิบายว่าคุณได้ 4.5 คุณสามารถใช้ vocab ได้แค่แบบ basic เท่านั้นนะคะ สามารถสื่อสารได้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เป็นประโยคที่ถูก grammar หรือถูก sentence อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแบบคำอธิบายอยู่เนาะเดี๋ยวดีแบบแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างว่าแบบเราอะแบ่งเลเวลภาษาไว้ยังไงได้บ้างนะคะ แต่ถ้าใครไม่เคยสอบอาจจะลองทำ test ในออนไลน์อะค่ะ ปกติเว็บ Ielts อะค่ะ จะมีให้เราทำ test ในออนไลน์นะ ว่าเราทำแล้วเนี่ยระดับภาษาเราอะสกอร์ที่ได้อะเราได้ประมาณไหนนะคะมาพูดถึงว่างานที่ Melbourne หายากไหม ดีไม่แน่ใจนะว่าก่อนหน้านี้มันง่ายหรือยากนะ แต่สำหรับดิมตอนนี้นะดิมสมัครแบบในเว็บไซต์ออนไลน์ละกัน น้อยมากที่จะได้รับการติดต่อกลับมา ดิมสมัคร100อะอาจจะได้กลับมา2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตีไป2%อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าที่ได้ไวที่สุดก็คือ walk in ค่ะ คือดิมอะแปะเรซูเม่อะเอาเรซูเม่ไว้กับตัวเลยค่ะ เจอร้านไหนที่เราอยากทำด้วยอะดิมเดินเข้าไป walk in เลยแนะนำตัว แต่ว่าช่วงแรกที่ดิมมาก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าเราอะภาษายังไม่แข็งใช่ไหมคะ มันก็จะมีการใช้ศัพท์ที่บางทีเนี่ย เราอาจจะหาในเน็ตมาแล้วเอามาใช้ในชีวิตจริงอะมันไม่ match ไงทุกคน ดิมก็แบบดีว่าให้แอนนี่อะช่วย recheck คำในการที่เราจะไปเจอหน้าเขาแบบ face to face แล้วก็ถามว่าแบบคุณรับสมัครงานตำแหน่งนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่ายากยากสำหรับเราในช่วงแรก แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า walk in อะง่ายสุดไวสุด แล้วก็รู้ผลเลยแบบไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าออนไลน์ตอนนี้การแข่งขันมันค่อนข้างสูงเนาะ อันนี้เมื่อกี้เป็นเทคนิคที่ดิมใช้นะคะ แต่ว่าเว็บที่ดิมใช้นะดิมคลิปที่แล้วดิมบอกแล้วดิมจะใช้ Indeed เป็นหลักนะคะ เพราะว่า ที่ดิมได้งานบางอย่างมา ดิมได้จาก Indeed นะ <laughs> แบบว่างานที่เขาทักมาให้เราเข้าไป interview อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Indeed จะได้เหมือนกับอัลกอริทึมของเขามีการ process ได้รู้เรื่องมากกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สมมติเรา apply ไปแล้วเจ้านายเปิดดูเขาก็จะมีเมลแจ้งใช่ไหมคะ เมลแจ้งโอเค เจ้านายเปิดดูมีเมลไหนที่แบบโอเค เราไม่ถูกเลือกนะเขาก็จะแบบ position นี้นะ เราไม่ถูกเลือกเงี้ยเขาก็จะส่งเมลมาให้เรานะคะ แล้วก็ สมมุติว่าอันไหนที่เขาต้องการ next step ต่อเขาก็จะแบบเหมือนนายจ้างก็จะ message มาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเขาก็จะทักเมลมาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เราไป next step กับเขาต่อไปอะไรเงี้ยดิมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง process ให้เราง่ายดี เมื่อเทียบกับเว็บ Seek นะคะ อันนี้ณตอนนี้นะ ต่อไปเขาอาจจะพัฒนาขึ้นนะคะ แล้วก็ Indeed นะคะในความรู้สึกของดีมเนี่ยเขาจะมีการแบบว่าให้ใช้แบบเหมือนเป็นเรซูเม่ของเขาเนาะก็จะคล้ายๆ LinkedIn ที่แบบว่าเราใส่เนื้อหาอะไรลงไปในฝั่งที่มันเป็นเรซูเม่ของ Indeed ใช่ไหมคะกับอีกอันนึงเนี่ยเราสามารถอัพเป็น เรซูเม่เป็น paper ลงไปเป็น PDF อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเรซูเม่สองแบบอย่างของดีมเนี่ยดีมจะสมัครเป็นhospitality 1อันเนาะกับอีกอันหนึงก็คือเป็น professional job โอเค hospitality อะค่ะดีมจะทำเป็น เรซูเม่ paper เพื่อแบบให้เขาดูว่าเราทำอะไรมาบ้าง แต่อีกอันนึงอะค่ะ ที่มันเป็น Indeed Recommend ที่มันเป็น Indeed Resume อะดิมจะใช้เป็น professional job เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็น standard อะที่คนเหมือน HR ที่นี่เขาจะใช้กัน แล้วมันอ่านง่ายมากกว่า ดิมก็จะใช้เป็น strategy นี้ในการสมัครงานของดิมนะคะ มาดิมขอมา point จุดตรงที่ว่า Melbourne หางานยากไหมละกันเนาะ ดิมขอแยกก่อนเนาะ เมืองใหญ่ๆของออสเตรเลียก็จะมี Melbourne ใช่ไหมคะ กับซิดนีย์ทีนี้ถ้าเป็นงานสาย hospitality อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งสายของดีมเองที่เป็น digital marketing นะ สำหรับดีมตอนที่ดีมหานะในเว็บนะคะ ในซิดนีย์เนี่ยเยอะกว่า แต่ใน Melbourne ก็จะน้อยกว่า ผู้ประกอบการก็จะน้อยกว่า branding ที่เป็นแบบ SME หรือแบรนด์ที่ขายอะค่ะ ก็จะน้อยกว่าซิดนีย์เพราะฉะนั้นเนี่ยงานเนี่ยมันก็จะมีประมาณนึงเนาะแต่คงไม่ได้เทียบเท่าแบบเหมือน Bangkok บ้านเราที่เป็นเมืองหลวงใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราไปย้ายไปเหมือนแบบไปออกไปขยับไปหน่อยงานมันก็จะแคบลงมาอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้า พี่ได้ภาษาน้องๆได้ภาษาพี่ๆได้ภาษา โอกาสในการจะหางานของเรามันมีมากกว่า จบคลิปวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวดีมจะขอ ไปตัดวิดีโอก่อน <laughs> เพราะว่าอัดไว้ให้เยอะมากเลย แล้วก็อยาก feed วิดีโอที่มีความรู้อะค่ะ ให้ทุกคนได้เตรียมตัว ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีคำถามนะคะ Comment ไว้เลยดีมอ่านหมดเลยนะคะ เพราะว่าช่องดีมมันยังไม่ใหญ่นะทุกคน และดีมก็จะหยิบคอนเทนต์นั้นเนี่ยมาตอบคำถามให้แบบนี้เลยค่ะ โอเคไหม ยังไงดีมก็ฝาก Subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ ตอนนี้ดีมอยากให้ได้ครบ 1,000 sub นะ แบบว่า เอ้ย เรายังต้องแบบจ่ายค่าบ้านที่นี่นะคะ อันนี้คือเป็นปัญหาสำคัญมากๆเลยของดีม โอเค ยังไงดีมก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูเนาะ แล้วก็กดไลค์นะ แบบเป็นกำลังใจให้ดีมากๆเลย เพราะว่าบางทีมันเหงาอะทุกคน มันเหงาแบบเหงามากนะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ มีคำถามก็ทิ้งไว้ อยากสนใจบริการเรซูเม่ก็ทักดิมมานะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ